สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมารีวิวครีมทารักแร้ขาวใน 7-Eleven ให้ดูกันนะคะ เป็นแบรนด์นี้เลยค่ะทุกคน Finale Whitening Cream แบรนด์นี้เลยค่ะ แล้วเบลนะคะก็ได้ไปเจอรีวิวเจ้า Finale Whitening Cream ตัวนี้นะคะ มาจากใน Twitter นั่นเองค่ะทุกคน แล้วพอ search ไป search มานะคะ ก็ไปเจอคุณแก้มกี้รีวิวอีกด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้ แล้วก็พอแบบ search ไปในเว็บต่างประเทศนะคะ ก็เห็นของแบรนด์นี้แบบมีอยู่ในเว็บต่างประเทศด้วยนะคะทุกคน คือของเขาว่าส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะทุกคน คือแบบรีวิวเยอะมากๆสำหรับ Finale Whitening Cream ตัวนี้นะคะ คือแบบใช้ดีด้วย แล้วเบลก็เลยได้ลองไปหาซื้อมาใช้จากในเซเว่นค่ะ ก็ลองไปซื้อหลอดเล็กมาใช้ก่อนนะคะทุกคนนี่ เนี่ยพอหลอดเล็กคือหมดแล้วค่ะ แล้วก็คือติดใจค่ะทุกคน ก็เลยไปสั่งซื้อหลอดใหญ่มาจากใน Shopee ค่ะ ก่อนหน้านี้เบลอะคือมีปัญหาในเรื่องของบริเวณรักแร้ของเบลนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบคล้ำมากๆเลยทุกคน ถึงเบลจะเป็นคนที่ผิวขาวนะคะ แต่ว่าบริเวณรักแร้ของเบลอะคล้ำ เพราะว่าเบลอะเป็นคนที่ชอบถอนชอบโกนรักแร้แล้วก็จะทำให้แบบเป็นตุ่มๆนะ แล้วก็แบบเวลาไปไหนหรือยกแขนก็คือไม่มั่นใจเลยอะทุกคน แล้วพอหลังจากที่เบลได้ใช้ Finale Whitening Cream ตัวนี้มา สี่ สัปดาห์นะคะ ผิวแบบบริเวณรักแร้ของเบลนะคะ คือเรียบเนียนแล้วก็ขาวกระจ่างใสขึ้นมากๆเลยนะคะ จากเมื่อก่อน แล้วนอกจากจะทาบริเวณรักแร้ได้แล้วนะคะ เจ้าตัวนี้เขายังสามารถทาบริเวณตามข้อศอกนะคะ ที่ด้านๆของเรานะคะ ใครที่แบบข้อศอกด้านๆแห้งหยาบกร้านหรือว่าคล้ำนะคะ ก็สามารถทาตัว Finale Whitening Cream ตัวนี้ได้เลยนะคะ บริเวณข้อศอกหัวเข่าหรือว่าตาตุ่มหรือว่าบริเวณขาหนีบนะคะ ที่แบบคล้ำๆนะคะ ก็ทาไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เขาจะแบบเป็นครีมสมุนไพรเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ทุกคน ก็คือไม่มีสารอันตรายนะคะ คือปลอดภัยต่อผิวนะคะ ใครที่ผิวแบบแพ้ง่ายๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็แบบอ่อนโยนต่อผิวอีกด้วยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันได้นะคะ Finale Whitening Cream ตัวนี้เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้เบลก็ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย